วันนี้ขอเปิดโปรสะดุ้งหนึ่งขวดราคา เก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนจำกัดเอาเท่าที่ระบบดูดนัดให้ไปในราคา ยี่สิบเก้า บาท อันนี้เขาเรียกว่า F เอามัน โปรสะดุ้งในไฮยาบวยเซรั่มนะคะ รับไปในราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รับของรางวัล ห้าร้อย บาท เดี๋ยวแจ้งเลขที่บัญชีกับทางแอดมินใน inbox เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะ ขอมอบเงินรางวัล ห้าร้อย บาทไปปลอบใจสำหรับการโดนเฟซบล็อกนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ พี่แขกเคยได้รับรางวัลกับทางดูดีแคร์ไปบ้างหรือยังคะ
ยังค่ะเพิ่งมาเล่นค่ะ
โอ้โห ยินดี
มีบุตรมีอะไรอย่างเงี้ยเขาดึงแคลเซียมไปแล้วผมมันจะขาวเร็ว
ใช่สิคุณ
ใช
เออบางทีแบ่บผมก็ร่วงด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
คุณตักนี่ก็ลูกดึงแคลเซียมมาประมาณสักสองขวบเองมั้ง
ค่ะ
อีกสิบเจ็ดปีนี่ผัวดึงแคลเซียมสิบเจ็ดปีนี่ผัวดึงแคลเซียมตลอดเลย
เขาแจกจริงไหมแบรนด์เนี้ยเขาแจกจริงไหม
แจกจริงค่ะส่งไวด้วยค่ะ
แจกจริงส่งไวด้วยค่ะ คุณสกินะค่ะวันนี้นะคะ คุณสกินะได้รับทองคำ ศูนย์จุดหก กรัมไปถึงสองแท่งเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่พลาดการติดตามไลฟ์สดของเรานะคะแล้วต้องการราคาโปรโมชั่นดีๆราคานาทีทองแบบที่เราแจกในไลฟ์สดนะคะนอกเหนือจากราคาโปรโมชั่นดีราคานาทีทองแล้วนะคะท่านใดนะคะที่เป็นลูกค้าของดูดีแคร์นะคะท่านยังสามารถนะคะเข้ามาร่วมรุ้นรับนะคะทองคำได้ทุกสัปดาห์นะคะไม่ว่าท่านจะซื้อเพียงแค่หนึ่งชิ้นนะคะหรือซื้อในปริมาณมากๆหรือซื้อโปรใหญ่นะคะชุดไหนก็ตามถ้าเกิดว่าคุณได้ซื้อไปแล้วนะคะคุณสามารถเข้ามาร่วมรุ้นรับทองคำนะคะของรางวัลมากมายแจกกันทุกสัปดาห์นะคะเอาเป็นว่าท่านใดนะคะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เป็นลูกค้าดูดีแคร์หรือเป็นลูกค้าดูดีแคร์แล้วแต่ยังไม่เคยรับชมไลฟ์สดของเรานะคะนัทขอให้คุณนะคะกดติดตามนะคะเพจนี้หรือลิงก์นี้ได้เลยนะคะเพื่อไม่พลาดของรางวัลมากมายที่เรานำมาจัดและแจกให้คุณลูกค้าทุกๆสัปดาห์นะคะรีบด่วนเลยนะคะเราแจกนะคะของรางวัลมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาทจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะคะรีบด่วนจัดเลยกดได้นะคะตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะขอให้ทุกท่านนะคะเป็นผู้โชคดีและเข้ามาร่วมกิจกรรมสนุกสนานด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ